พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันพระหรือวันธรรมสวนะ วันพระหรือวันธรรมสวนะ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบกับ อาตมาภาพพระครูปลัดจิรยุทธจิรวัฒโน หรือครูบาทรงธรรม วัดราชคีรีหิรัญญาราม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งขณะนี้ ครูบาก็อาพาธนะเนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเวลาสองทุ่ม ก็ได้อาเจียนอย่างหนัก ก็พระอุปถากและโยมก็ได้นำมาส่งโรงพยาบาลพิษณุเวช ก็รักษามาตั้งแต่กลางคืนในวันที่ ยี่สิบสาม จนมาถึงปัจจุบันนี้ เป็นเวลาสามคืนแล้วเนาะใช่ไหมเขียว เป็นเวลาสามคืนที่รักษาอยู่โรงพยาบาลพิษณุเวช ก็ขออนุโมทนากับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิษณุเวช ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิษณุเวช ตลอดจน บุคลากรทางการแพทย์นะพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านของโรงพยาบาลพิษณุเวช ที่ได้ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ขออนุโมทนา ขอบคุณขอบน้ำใจในกุศลและเจตนาบริสุทธิ์ กับทางเจ้าคุณพระ แล้วก็โยมสุวิชัย นะและ ท่านทั้งหลายที่ได้เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ติดตามอาการอาพาธ แล้วก็ดูแลการรักษาของครูบา ในครั้งนี้เป็นอย่างดี ก็เป็นการที่ครูบาได้ป่วยหรืออาพาธนะโยม มันทำให้เราท่านทั้งหลายเห็นสัจธรรมความไม่ ความจริงของชีวิตหรือความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเลยว่าทุกสรรพสิ่งเนี่ยไม่มีอะไรเที่ยง เห็นไหมวันที่ยี่สิบสามเนี่ยตลอดวันครูบาก็ติดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติ งานตลอดทั้งวัน นะปฏิบัติงานตลอดทั้งวัน ปฏิบัติงานตลอดทั้งวัน พอกลางคืนมาก็อาเจียน และด้วยเดินทางตลอด ก็เป็นธรรมดาเพราะสังขารมันไม่เที่ยง นะ ตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้วล่ะ
เจ็ดคนเนี่ย
ใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจ กดไลค์กดแชร์ นะ ร่างกายของคนเราเนี่ยโยมมันเป็นสิ่งไม่เที่ยง นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าร่างกายเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนรถนะ เหมือนรถ หรือร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะร่างกายครูบาร่างกายเขียวร่างกายญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามารับชมครูบาอยู่ในขณะเนี้ย ร่างกายเรามันก็เหมือนรถคันหนึ่ง นะ ร่างกายเรามันก็เหมือนรถคันหนึ่ง ร่างกายเรามันก็เหมือนรถคันหนึ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอนนะ ร่างกายเราเหมือนรถคันหนึ่ง แล้วก็ใจเราเนี่ย มันก็เหมือนกับคนขับนะ เหมือนกับคนขับ ใจเรามันเหมือนกับคนขับนะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกแล้วว่ากายเนี่ยมันเหมือนรถยนต์ ใจมันก็เหมือนกับคนขับ ใจเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้คิดผู้สั่งร่างกายให้ทำนะ ก็จึงเปรียบเสมือนคนขับนะ ส่วนเมื่อสองอย่างมารวมกันนะ มันก็เหมือนกับน้ำนะ น้ำกับขวดน้ำนะ นะ มาอยู่ด้วยกันนะ แต่ขวดน้ำกับน้ำมันเป็นคนละส่วนกัน เหมือนกายกับจิตเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน แต่มันก็คนละส่วนกันนะ ใจเราเนี่ยจึงเปรียบเสมือนน้ำที่มีร่างกายเป็นภาชนะรองรับนะ มีหน้าที่สั่งให้กายไปทำอะไรก็ได้ด้วยความฉลาดหรือความโง่ ถ้าฉลาดก็ใช้ไปในการทำสิ่งที่ดีนะ เหมือนวันพระที่เราหลายๆคนหลายๆท่านได้ไปสวดมนต์ภาวนา ได้ไปตักบาตรนะ ใส่บาตรทำทานรักษาศีลนะ หรือท่านทั้งหลายที่อยู่บ้าน ไม่ว่าจะวันพระหรือไม่ใช่วันพระเราก็สวดมนต์เจริญจิตภาวนา เจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ดี เรียกว่าเราใช้ไปในทางสิ่งที่ดี เราใช้ นะไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลนะการที่เรามีปัญญา นะปัญญามีธรรมะสั่งให้เรามาสร้างบุญสั่งให้เรามาฟังเทศน์ฟังธรรมนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าความฉลาดพามาปัญญาพามาไม่ใช่อวิชชาปัจจยาสังขาราแต่เป็นวิชาปัจจยาสังขารา หรือเป็นที่เรียกว่าธรรมาปัจจยาสังขารา นะอวิชชาคืออะไรอวิชชาคือความหลง วิชาคือความรู้นะจำไว้นะอวิชชาคือความหลงวิชาคือความรู้ นะรู้จริงเห็นจริง นะรู้จริงเห็นจริง พวกเราทั้งหลายเนี่ย ถ้ายังไม่ประพฤติปฏิบัติหรือประพฤติปฏิบัติแล้วแต่ไม่เคยพิจารณาไม่เคยยกขึ้นสู่วิปัสสนาเราก็จะ ยังไม่รู้จริงไม่เห็นจริงนะเราก็ต้องอาศัยความรู้จริงเห็นจริงขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นะอาศัยความเห็นจริงของพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสุปฏิปันโนทั้งหลาย นะที่ได้สั่งสอนให้เรามาคิดในทางนี้คิดดีคิดที่จะทำบุญคิดที่แสวงหาธรรมะ นะเมื่อคิดดีแล้วเราก็พูดดีทำดีนะชวนเพื่อนชวนฝูงมาแล้วก็พากันเดินพากันทำความดี พอได้ทำความดีแล้วก็มีประโยชน์ด้านจิตใจ ใจเรามันก็มีความสุข เหมือนที่ครูบาพูดเสมอว่ากายป่วย แต่ใจเราไม่ป่วยไปด้วย ครูบาใครถามว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็บอกว่ากายป่วยแต่ใจเราไม่ได้ป่วยไปด้วย จิตใจเรานี่น้อมไว้ระลึกไว้ อยู่กับพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กายเราป่วยนะโยมถ้าจิตเรามันมีที่พึ่ง มันจิตเรามันจะไม่มาจับกับเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกาย ถ้าจิตมันไม่จับกับเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกายจิตมันก็ไม่ทุกข์จิตมันก็ไม่เศร้าจิตมันก็ไม่หมอง แต่ถ้าจิตเราไม่มีที่ยึดที่เกาะแล้วจิตมันไปอยู่กับเวทนาเมื่อไหร่จิตใจมันจะเศร้าหมองจิตใจมันจะหดหู่จิตใจมันก็จะป่วยไปด้วย เมื่อใจป่วยกายมันก็ยิ่งป่วยมันก็ยิ่งธาตุก็ยิ่งปรวนแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่แหละท่านทั้งหลาย เราจึงต้องฝึกหัดเอาจิตอยู่กับพระนะเอาจิตอยู่กับพระ พระในที่นี้ก็หมายความว่าพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นะซึ่งเป็นสิ่งอันประเสริฐเป็นแก้วบริสุทธิ์ที่เราชาวพุทธเนี่ยควรยึดถือเอาไว้ในหัวจิตหัวใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราชาวพุทธควรระลึกควรบูชากราบไหว้นั่นคือพระรัตนตรัย นั่นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราบอกว่าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งสามารถกำจัดภัยได้จริง เวลาถ้าจิตเรามาน้อมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถึงเวลาเรามีเหตุเพศภัยถึงเวลาเรามีปัญหา มีเรื่องขึ้นมาเราจะได้น้อมนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ซึ่งคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นี้หาประมาณไม่ได้ญาติโยมทั้งหลายนะเหมือนที่เราเคยได้ยินว่าพุทโธอัปปมาโน คุณของพระพุทธเจ้านะหาประมาณไม่ได้ธัมโมปนาโนคุณของพระธรรมหาประมาณไม่ได้สังโฆปมาโนคุณของพระอริยสงฆ์เจ้าหาประมาณไม่ได้ นี่แหละเป็นแก้วอันประเสริฐนะจะช่วยเราได้ทุกวิถีทางถ้าไม่เกินกฎของกรรมการที่เราน้อมระลึกเนี่ยเราจะยืนเดินนั่งนอนเหมือนที่ครูบาเคยสอนไปแต่ละที่ว่า ตั้งแต่ตื่นมาเลยรู้ตัวหรือจะนอนอยู่รู้ตัวขยับซ้ายขยับขวารู้ตัวขึ้นมา ก็ให้ท่องในใจไว้เลยว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเหลียวซ้ายแลขวาจะทำกิจการใดอยู่เมื่อระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาได้ปั๊บภาวนาหรือท่องในใจเลยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ ถ้าความจำดีก็ท่องคำแปลไปด้วยพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเนี่ยท่องอยู่ในใจย้ำๆซ้ำๆอยู่ในใจ โดยเฉพาะคำแปลเนี่ย มันจะทำให้จิตเราเนี่ยเชื่อมเข้ากับพระรัตนตรัยใจเราเมื่อเชื่อมกับพระรัตนตรัยแล้วมันก็ส่งผลให้ศรัทธา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันเปี่ยมล้นอยู่ในหัวจิตหัวใจเมื่อมันเปี่ยมล้นอยู่ในหัวจิตหัวใจแล้วการประพฤติปฏิบัติหรือการเจริญจิตภาวนาการประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีมันจะเกิดความก้าวหน้า ต่อไปงั้นด่านแรกของการประพฤติปฏิบัติก็คือคุณพระรัตนตรัยเรามี เขียนไว้ในบัตรประชาชนว่าเราท่านทั้งหลายนับถือศาสนาพุทธหรือมีพุทธศาสนาประจำชาติประจำตัวแต่เราจะมีสักกี่คนที่ใจเรามันถึงความดี ถึงระลึกถึงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างหัวจิตหัวใจจริงๆนะมีบางคนเนี่ยหรือพระบางรูปโยมบางท่านเนี่ยพอลองได้นึกระลึกนึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ภาวนาพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถจะยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัวเมื่อไหร่นึกถึงพระพุทธเจ้ารู้สึกตัวเมื่อไหร่นึกถึงพระพุทธเจ้าขับรถอยู่ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าทำงานอยู่ก็นึกถึงพระพุทธเจ้า รู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็นึกทันทีนึกนึกไปมันจะลืมไปก็ปล่อยมันแต่พอรู้สึกตัวปั๊บก็นึกถึงพระเจ้า เมื่อจิตมันเชื่อมกับพระรัตนตรัยด้วยใจจริงจิตใจมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยใจจริงแล้วมันจะเกิดความรู้สึกหนึ่งขึ้นมาคือโอ้หนอทำไมเรา รู้สึก เบิกบานแช่มชื่น รู้สึกปิติซาบซ่านรู้สึกว่ารักพระพุทธเจ้าเหลือเกินรักพระธรรมเหลือเกินรักพระสงฆ์เหลือเกิน นะเราไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อน เนี่ยแสดงว่าโยม ระลึกนึกถึง พระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงจนจิตใจเราเชื่อมเข้ากับพระรัตนตรัย จนมันแนบแน่นสนิทในหัวจิตหัวใจเมื่อใจเรามาแนบแน่นสนิทกับพระรัตนตรัยแล้วมันจะไม่ไปพึ่งสิ่งอื่นเราเชื่อนะว่าเทวดามีจริงพรหมมีจริงยักษ์ครุฑนาคคนธรรพ์กุมภัณฑ์ภูตมีจริงแต่เราไม่ถือสิ่งนั้นๆเราไม่เอาสิ่งนั้นๆมาเป็นที่พึ่งมาเป็นสรณะเรามีอย่างเดียวที่เป็นที่พึ่งมาเป็นสรณะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จำไว้ว่าเราชาวพุทธเนี่ย ถ้าเราไปยึดถือสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งมาเป็นสรณะเมื่อไหร่จิตเราจะหลุดจากไตรสรณคมหรือจิตเราจะหยุดหลุดจากพระรัตนตรัยทันที ครูบาเชื่อว่าถ้าใจเราเนี่ยมีพระรัตนตรัยถึงเวลาโยมป่วยเนี่ย แม้กระทั่งมีเวทนาจะปวดแข้งปวดขาปวดตูดปวดไหล่ปวดหลังหรือมีแผลมีเวทนาใดในร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี้ยมันแปรปรวนเมื่อไหร่ใจโยมจะไม่ทุกข์ใจโยมจะไม่แกว่ง เพราะจิตเรามันอยู่กับพระพุทธเจ้าจิตเรามันอยู่กับพระรัตนตรัยหรือเรียกอย่างว่าจิตเรามันอยู่กับพระ พระในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้าหรือพระรัตนตรัย วัตถุมงคลเนี่ย เครื่องรางของขลังเนี่ย ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะ แต่ถามว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเนี่ย ยังดีไม่ถึงที่สุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเราให้ไปถึงที่สุดได้ นะแล้ววัตถุมงคลเนี่ยสามารถแตกสลายนะย่อยสลายหรือมีคนมาจี้มาปล้นมาขโมยจากเราไปได้ นะ เราห้อยอยู่กับคอเขาอาจจะขโมยไปก็ได้หรืออาจจะล่วงหล่นหายไปก็ได้แต่สิ่งหนึ่ง ที่เป็นวัตสิ่งมงคลที่ไม่มีใครสามารถมาจี้มาปล้น จากเราไปได้ก็คืออะไรคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเรียกอีกอย่างว่าพระรัตนตรัยถ้าใจเรามันระลึกถึงท่านน้อมถึงท่านอยู่ตลอดเนี่ย ไม่ว่าเราจะไปทิศไหนทางไหน จังหวัดใดบ้านใดเมืองใดครูบาเชื่อว่าไม่มีพยันตรายใดๆมาทำอะไรได้ ไม่มีพยันตรายอะไรมาทำได้แม้กระทั่งภูตก็ดีผีก็ดีถ้าใจเรามันมีพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวจิตหัวใจอย่างเต็มที่ ไม่มีอะไรทำได้ไม่ว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีฤทธิ์ขนาดไหนก็ทำไม่ได้ แล้วครูบาเชื่ออย่างว่าคนที่มีพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งอยู่ในหัวใจ จะเดินไปในที่ใดหรือแม้กระทั่งจะคิดทำสิ่งใดๆเนี่ยเทวดาก็ต้องช่วยพรหมก็ต้องช่วยภูตทั้งหลายโลกละเอียดก็ต้องมาช่วยเพราะคนนั้นมีใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้กระทั่งเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ต้องเคารพนบไหว้ ในพระพุทธในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ด้วยกันทั้งนั้นเนาะมีกี่คนดูแล้ว
สิบสองคนฮะ
ทำไมวันนี้น้อยจังเนาะ
ฮะ
ก็เนาะใครเข้ามาเนี่ยแหละถ้าจิตเรามันอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยครูบาเชื่อว่า ทุกข์ก็ไม่นานมีอะไรมากระทบใจปั๊บมันจะดึงกลับมาโดยอัตโนมัติไปอยู่กับพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถทันทีเนาะ เนี่ยแหละ งั้นญาติโยมทั้งหลายนะ ใจเราเนี่ยเวลาจิตเรามันสงบลงตัว นะความโลภความโกรธความหลงมันก็จะสงบตามไปด้วยถ้าจิตใจเรามันไม่สงบความโลภความโกรธความหลงมันก็ไม่สงบไปได้ ฉะนั้นเพราะ ไอ้ที่เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันต้องอาศัยการทำงานของจิตนะ จิตก็คือความคิดนะจิตหรือความคิดเนี่ยแหละ เป็นสื่อเป็นเครื่องมือที่จะให้พวกเราเนี่ยอาศัยรถในการเดินทาง ถ้าใจมันไม่คิดอะไรเลยใจมันอยู่สงบใจมันอยู่นิ่งๆใจมันอยู่เฉยๆมันก็จะไม่โกรธ โกรธก็ไม่ได้โลภก็ไม่ได้หลงก็ไม่ได้ นะถ้าใจเห็นอะไรแล้วเอามาคิด นะ คิดดีได้นะมันก็จะมีความสุขนะ นะก็จะไม่เป็นความหลงไปนะไม่คิดผิดหลงผิด นะ ถ้าเรามีธรรมะพาให้คิดเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย นะก็จะคิดว่ามีอะไรในโลกนี้มันก็เป็นความสุข หรือ อาจจะคิดได้เหนือกว่านั้นคือในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นความสุขที่แท้จริง ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นสุขแท้ๆเลย มีแต่ความสุขหลอกๆลวงๆทั้งนั้น แม้กระทั่งร่างกายเราเนี่ยก็เป็นรังของโลก ร่างกายเราก็เป็นของหนัก ร่างกายเราก็เป็นของทุกข์ เหมือนที่เราสวดมนต์ทำวัดแล้วกล่าวว่า สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมานัตตาติ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แต่พวกเราต่างหากนะที่ไม่เห็นความทุกข์ ที่ไม่เห็นโทษ ไม่เห็นทุกข์ของมัน เพราะเป็นความทุกข์ที่มันเคลือบด้วยความสุข นะ มันเคลือบด้วยความสุข เหมือนยาขมที่เคลือบด้วยน้ำตาลนะ ใหม่ๆมันก็มีความสุข เวลาไปเที่ยวก็สวนสวนเหเฮฮา มีความสุขหัวเราะกัน พอกลับมาก็สอย เรียกอะไร หงอยเหงาเศร้าซึม นะ หาความสุข นะ ได้ตลอดแหละ ภายนอก แต่ใจไม่มีความสุขหรอก ถ้าใจมันเต็มไปด้วยความทุกข์ เหมือนบางคนเนี่ยมีทุกข์เพื่อนออกชวนไปเที่ยว ขณะที่เที่ยวกับเพื่อนก็มีสุข พอกลับมาจากเที่ยวก็ทุกข์เหมือนเดิม เพราะอะไร มันเป็นเพียงแค่เราหลอกตัวเองเท่านั้น ใจเรามันไม่ยอมรับความจริง ถ้าใจเรามันยอมรับความจริงได้ มันจะไม่ทุกข์เลย เหมือนร่างกายมันจะแก่ เราก็ปล่อยมันแก่ เราจะไปฝืนไปดึงไป ล้างมันก็เป็นไปไม่ได้ ถึงจะล้างได้แค่ไหน ถึงเวลามันก็ต้องแก่ไป ต้องเสื่อมไป ต้องโทรมไป ต้องย่อยสลายไป นั่นเป็นธรรมดา เพราะร่างกายนี้มาจากอะไรธาตุสี่ ธาตุสี่มีอะไร ดินน้ำลมไฟ นะ เตโชธาตุ วายโยธาตุ อาโปธาตุ ปฐวีธาตุ นะ ดินน้ำลมไฟ นะ รวมกันเป็นกายนี้ นะ เรียกว่าธาตุสี่ ถึงเวลาก็ย่อย ถึงเวลาที่ตาย มันก็เน่า แล้วก็เละเฟะ นะ ย่อยสลายไป คืนไปสู่ดิน คืนไปสู่ธรณี นี่แหละโยมทั้งหลายมันไม่เที่ยง ร่างกายนี่มันไม่เที่ยง นะ มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับมัน คลายความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ คลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายคนอื่น กายเราก็หนักพอแล้วนะ ยังจะไปยึดกายคนอื่นอีกหรือ มันจะสุขได้อย่างไร มันมีแต่ทุกข์ภายใต้ใต้หนังอันขาว ใต้หนังอันหล่อ ใต้หนังอันสวย มันก็เต็มไปด้วยสิ่งสกปรก เต็มไปด้วยความเน่า ความเหม็น ความสกปรกด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้น ครูบาอยากขอให้ท่านทั้งหลายนะ ที่ทุกข์อยู่เศร้าอยู่ หรือจิตขุ่นมัวอยู่จิตฟุ้งซ่านอยู่ ท่องเข้าไว้ในใจเถอะ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สิ่งเหล่านี้แหละ จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก นะแล้วก็กำจัดภัยได้จริงนะขอให้เราจะยืนเดินนั่งและนอนจะทำสิ่งใดอยู่โยมท่องไปเลยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ นะท่องไปในหัวจิตหัวใจของเรามันก็จะเกิดความเป็นมงคลแก่จิตแก่ใจเราจิตก็อยู่กับพระ นะก็เป็นเรียกว่าพุทธานุสติผลแห่งพุทธานุสติหรือการรำลึกนึกถึงพุทธเจ้าเนี่ย อันดับแรกคือโยมไม่ตกนรกไม่ตกอบายภูมิ โยมจะไปก็มีสวรรค์มีพรหมเป็นที่ไปถ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานฉะนั้นอานิสงส์แห่งพุทธานุสติเนี่ย มันยิ่งใหญ่และมากมายมาก เพราะการรำลึกนึกคุณถึงคุณพระพุทธเจ้าเนี่ยหาประมาณไม่ได้ นะขอให้ตั้งใจทำนะแล้วมันจะเกิดผลดีแก่ญาติโยมทั้งหลาย นะเดี๋ยวท้ายนี้ครูบาก็จะได้ กล่าวถวาย ผลแห่งการที่ได้แสดงธรรม นะ ผลแห่งการแสดงธรรมในครั้งนี้เป็นพระราชกุศลเนาะ ก็ท่านทั้งหลายก็น้อมจิตตามก็ได้นะ ด้วยเดชานุภาพ แห่งพระรัตนตรัย และด้วยผลแห่งสัมมาปฏิบัติคุณงามความดี ที่อาตมาภาพ ได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ทรงพระชนสุขสิริสวัสดิ์ ทรงพระเจริญจรัสด้วยพระพรานามัย ทรงพระราชศักดานุภาพแผ่ไพศาล ขอพระมหากษัตริย์และสยามรัฐสีมามณฑล จงนิราศร้างห่างไกลทุกโศกโรคเวรภัยอุปัทวันตรายราชศัตรูความจันไร และเครื่องกลางกั้น ความเจริญสุขทั้งปวงในการทุกเมื่อขอพระราชประสงค์จงสำฤทธิ์โดยเร็วพลันขอจงทรงสถิต ในราชชัยสวรรยาธิปัตย์ เป็นรัชสมัยแห่งความรุ่งโรจน์ตลอดกาลขอราชอาณาจักรสยาม จงสมบูรณ์ด้วยสมบัติทั้งปวง บรรลุถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพระบวรพระพุทธศาสนา จงดำรงยั่งยืนจิรัฐิติอยู่คู่โลก คู่แผ่นดินไทยตลอดไปเทอญ แล้วก็ขอน้อม นะด้วยผลแห่งสัมมาปฏิบัติ นะอริยมรรคอริยผลสัมมาทิฏฐิที่ครูบาได้ บำเพ็ญมาในขณะ อยู่ครองผ้ากาสาวพัสในบรรพชิตนี้ตลอดสิบพรรษาและบุญความดีที่ครูบาได้นำพาหมู่คณะศรัทธาญาติโยมสร้างมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ก็ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาว มี เปะมีความผ่องแผ้วทั้งภายนอกภายในเป็นที่รัก ของมนุษย์และเทพพรหมเทวดาทั้งหลาย เกิดปัญญาญาณมีญาณทัศนะที่แจ่มแจ้งแจ่มใส ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาจงทุกประการเทอญและก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครูบาก็ขอให้ทุกท่านนั้นพ้นจากทุกข์จากภัยทั้งปวงนะมีฐานะความเป็นอยู่ที่สูงขึ้น นะพ้นทุกข์ นะมีแต่สุข ทุกขณะทุกเวลา แล้วก็ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาขอคำว่าไม่มีอย่าได้ปรากฏแก่ทุกท่านนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ก็ขอโมทนากับทุกคนที่มาดูครูบาเนาะก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างน้อยๆอาพาธอยู่โรงพยาบาล กายพอไหวพอพูดได้ครูบาก็ใช้เวลามาพูดธรรมะให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังในช่วงออนไลน์นะใครที่ดูแล้วก็ขออนุโมทนาก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจถวายกำลังใจครูบามาหลังจากนี้ถ้าได้ออกจากโรงพยาบาลก็จะได้ไปสงเคราะห์ ในการสอนอรรถสอนธรรมในการเผยแพร่ นะหลักการปฏิบัติธรรมนาวาวังและจัดกิจกรรมประกาศรัตนปริตรถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนองพระราชศรัทธา นะต่อไปเนาะเจริญพร